น้องดีมาส ดีมาสอ่านงี้ใช่ไหมเนี่ยคำศัพท์สำหรับผู้ใหญ่นะ
ไม่ใช่ในเดอะปีกิ้งหรือนะที่จะมีคลิปเสียงแบบนี้
กราบสวัสดีท่านผู้ชม อยู่กับผมคิดชื่อไม่ออกนะครับก็ประมาณว่าผมอาจจะมาดูชมรมคนชอบพี่ชีวานะครับซึ่งตอนนี้มีสมาชิกครบ1คน แล้วก็น้องเอาอะไรมาให้พี่ ก็เป็นรายการเก็บตกจากวันเสาร์เมาเมียนนะครับที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันเสียงดังไปถอยไปหน่อยสินายนะ ดังไปเสียงแตกนะครับค่อยไปเพิ่มเอาทีหลังก็ได้เพราะฉะนั้นเอาไว้ไกลๆนี่แหละโอเคอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไปส่วนครั้งที่4ครับครั้งที่3ไม่ได้ออกแคปชั่นมันคือเรื่องจริงสำหรับบางคนนะ ผมว่าผมเคยเห็นมีมนี้จากฝรั่งอยู่นะ โอเคผม อ้าวลืมเปิดเสียง โอเคแม่ร้องไห้ ถ้าพ่อร้องไห้ <laughs> ไอ้นี่งานหยาบแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยผมจำไม่ได้ว่าของฝรั่งมันเป็นยังไงแต่มันคล้ายๆกันนี่แหละแต่ของพ่อร้องไห้นี่ น่าจะวิ่งหนีเลยนะน้องดีมาส ดีมาสอ่านงี้ใช่ไหมเนี่ยคำศัพท์สำหรับผู้ใหญ่นะ
ไม่ใช่ในเดอะปีกิ้งหรือนะที่จะมีคลิปเสียงแบบนี้
โอเคมันอาจจะเข็มขัดสั้นก็ได้ใครจะไปรู้ เอาแล้วเพลงแบบนี้มาเลยดีนะ โอเค เซกิ เซกิ แปลว่าภาษี เฮชิน ค่าเช่า สั่งเยอะ ทำโอทีโอเคครับเข้าใจแล้วว่ามันเป็นภาษาสำหรับผู้ใหญ่จริงๆเด็กๆคงไม่เข้าใจหรอกหรือมีน้องใครบางคนที่ยังไม่จบม.ปลายแล้วต้องเสียภาษี น่าจะมีนะพวกที่หาเงินได้เก่งๆเอ๊ะผมจำไม่ได้ว่าอายุเท่าไหร่ต้องเสียภาษี หรือไม่กำหนดอายุ น่าจะ18บวกป่ะวะ Seriously เอาจริงดิน้องเอาอะไรมาให้พี่ดู โอเคเกม แล้วมันมองไม่เห็นด้วยนะ มันมองไม่เห็นแล้วจะโดดไปไงหรือมันมองเห็นอยู่ เกาะไม่ได้ ถ้าใครเคยเขียนโปรแกรมจะเก็ตเนี่ยไม่เขียนโปรแกรมก็สร้างเกมอ่ะ เขาทำสคริปต์ไว้แค่ตรงนี้ <laughs> ไอ้สคริปต์อยู่พวกตรงพวกนี้เขาไม่ได้ทำเพราะถ้าเขาทำแล้วมันสามารถออกนอกแบบว่าเส้นทางได้นะครับ เกมมันจะบั๊กแล้วมันจะหลอนน้องอิทธิฤทธิ์งานนี้โบแสดงเองโอเค AI generate น่าจะ เดี๋ยวมันเจียนได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง <laughs> เดี๋ยว AI มันเจียนได้ขนาดนี้เลยเหรอแถมแบบว่าลื่นไหลด้วยนะคิดชื่อไม่ออกต้องดูด้วยนะครับพี่ชีวาวมีม มันจะมีอยู่ 2-3 มีมนะครับพี่มีขนขโมยกี่เส้นกับมีม <gasps> ผมขอเดาว่าเป็นแบบนั้น กราบสวัสดีท่านผู้ชม
ด้วยนะครับ
อยู่กับผมคิดชื่อไม่ออกนะครับก็ประมาณว่าผมอาจจะมาดูชมรมคนชอบพี่ชีวาวนะครับซึ่งตอนนี้มีสมาชิกครบ1คน
ใส่
<laughs> โอเคได้ น้องธันลบเบ่งกล้ามตึงๆ โอเคผมลืมไปว่าวันนี้มันคือวันพุธเนี่ย มันตรงคอนเซปต์ตั้งแต่คลิป น้องคิดชื่อไม่ออกแล้วล่ะน้องพัชรพลน้องเอาอะไรไหมพี่ดูอีหยังเดสกะเมื่อคุณกดไลค์ช่างซ่อมพัดลมจะหันมาทันที เพื่อ แล้วไลค์13,000 <laughs> เอาแบบนี้เลยไหม บาสไงจะใครล่ะวันเสาร์ไม่เคยได้ออก มีแต่ขาประจำออกเลยมาออกวันพุธคิดแคปชั่นไม่ออกอีกแล้วภาค23ขนาดไม่ได้ออก ยังได้ออก23ครั้งนะเนี่ย โอเค เดี๋ยว โอเค มันจะเป็นยังไงมันไม่มีเพลงหรอกผมต้องตัดเพลงออก <laughs> โอเคก็ให้ดูไม่ได้อยู่ดีนะครับคนใส่คอสตูมกระต่าย ไปกระทืบคนอื่น ความจริงสารที่ทำให้มันเมาเนี่ย ไม่ค่อยมีอยู่ที่ใบนะครับ มันจะอยู่ที่ดอก แถวบ้านผมเอิ้นหัวขวน เอาผมไม่เคยผมไม่เคย จริง ฟังเพลงเพราะๆกันครับอ้ายเศษวาดผมเป็น เสนาแล้วเหรอเนี่ยเป็นท่านเสซะละ
ถูกเธอกัดอ๋ออ๋ออ๋อเลือดสาดกระจายถูกเธอดูด อ๋อเกือบจะตาย
ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์
Are you my friend?
เป็นเพื่อนกันได้ไหม
See you again.
เจอกันอีกรอบหนึ่งนะ
Are you so fair?
ที่อะไรเนี่ย
<laughs> โอเค ผมก็กลัวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อน น้องคิติศักดิ์กลัวว่าอันแรกจะซ้ำอันนี้อันที่สองครับ สงสัยเราจะคุยกันไม่เข้าใจอะไรค่ะ ฉันอยู่นี่ อ๋อโอเค MG ใช่ปะ ชัวร์สุด
ลดแอร์ให้หน่อย
โอเค ตอนนี้เย็นขึ้นแล้ว
เยอะฮะ มันเพิ่มหรือเปล่าวะให้ลดแอร์
เฮ้ยผมเคยดูแล้วล่ะเคยดูแล้ว
ลดแอร์
คุณต้องการไปที่ไหน
กูไม่ได้ไปไหนกูหนาว
ผมอยู่นี่
เออ
อะไรคะ
ลดแอร์ให้หน่อย
อุณหภูมิปัจจุบันต่ำสุดแล้ว
จะพูดยังไงกับมันดีวะ
อะไรคะ
เดี๋ยวผมต้องไปลองนี่ครับ แต่ ตรงคอนโซลอ่ะมันมีที่ให้กดอยู่นะ แถมอยู่ใกล้มือด้วยกดได้ ดีไม่ดีรุ่นใหม่ๆมันมีให้กดอยู่บนพวงมาลัย <laughs> นามสมมุติ ถ้ามันแยกกันมันอ่านว่าสมมุติหรือว่าสมมุติอ่ะ Google แบบ สมมุติ
สมมุติ
อ้าว ไม่อ่านสมมุติอ่ะอ่านสมมุติ
สมมุติ
โอเค โมม้าสลูต่อเต่าสลีอ่านว่ามุดเหรอ
มุด
โอ้ความรู้ใหม่ กูตกภาษาไทยเลยเนี่ยส่งครั้งแรกครับอ่ะ ส่งครั้งแรกชีวิตครับ เรียกวิธีเรียกอุปกรณ์ยังไงให้เข้าใจนำไปใช้ได้ เจ้าเอาอย่างมาให้พี่ซีวืดเบิงอย่าบอกว่า FC คนลาวนะ
สวัสดีครับ ช่างเอส ยางทองออโต้สวิตนะครับ
ครับ โอเค
ยางทองอะไร
ยังทองออโต้เซอร์วิสนะครับ
เราประสบปัญหาเกี่ยวกับการเรียกเครื่องมือกันบ่อย บอกว่าให้หยิบตัวนั้น ก็หยิบไม่ถูก
ใช่ใช่ผมเคยเป็นช่างผมรู้
หยิบตัวนี้ก็หยิบไม่ถูกวันนี้เอาสาระกันบ้าง
มา
เนี่ยเห็นไหม พวกครีมเอยไขควงเอยเนี่ย เรียกไม่ถูกกันเรียกไม่ถูก
โอเค
อันนี้
อันนี้ผมสนใจ
เรียกอะไรครับช่างหมู
ครีมครับเอ้ยไขควง
ครีม ไขควงใช่ไหมครับไขควง
ไขควง
อันนี้อะไร
ไขควงไขควงแบนตะกี้อันนั้นครีมปากหนีบ
เอาใหม่อันนี้ ไขควง อันนี้นะครับ
<laughs> อ๋อมาไม้นี้
ถ้าเป็นอันนี้อ่ะ
ไขควง
โอเค
เอาใหม่ อันนี้
ครีมครับ
ครีม อันนี้นะครับ
โอเคมาไม้นี้นี่เอง มันก็ลำบากนะครับยิ่งมีช่างหลายคนอยู่ในร้านอ่ะยิ่งลำบากแล้วเวลาเราจะเก็บของนะครับเราต้องบอกเขาด้วย เก็บของ ใครมันแชทมาตอนนี้วะเนี่ย พี่มีคนขโมยกิ แบน ล้อเล่น เดี๋ยวลืมต่อเรื่องตอนเป็นช่างก่อนนะครับเวลาเราจะเก็บของเราก็ต้องบอกคนอื่นด้วยนะครับว่าเราเก็บของชิ้นนี้ไว้ตรงไหนอย่าง ไขควงอันนี้ ฮะเราบอกว่าเก็บไว้ลิ้นชักนี้นะลิ้นชักที่2ที่3ที่4อะไรแบบนี้ ไขควงเบอร์นี้ เราเก็บไว้ตรงนี้นะลิ้นชักที่2ที่3ที่4อะไรแบบนี้ ก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับบ้านผมมีไขควง88อันกับประจงประแจอะไรเพียบเลยเพราะผมเคยเป็นช่าง <laughs> ช่างซ่อมมือถือกับช่างคอม ไม่ใช่ช่างก่อสร้าง <laughs> ไม่ใช่ช่างซ่อมรถยนต์ <laughs> โอเคก็สมควรแก่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้าไปสวัสดีครับเจ๊